ครับตอนนี้ผมกำลังยืนอยู่ที่ถนน บ้านเชียงกรมไปบ้านโนนสมบูรณ์ตำบลนาม่วงอำเภอประจักษ์ศิลปาคมครับ
คนละ100 200คนละ300 400นะครับแล้วแต่กำลังศรัทธานะครับ
ก็วันนี้นะครับก็ถือว่าเป็นการร่วมแรงร่วมใจนะครับร่วมมือกันของพี่น้องชาวบ้านเชียงกรมทั้ง2หมู่นะครับคือหมู่8และหมู่14โดยเฉพาะผู้นำชุมชนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพ่อผู้ใหญ่บ้านนะครับพ่อผู้ช่วยท่านอบต.นะครับ โดยเฉพาะนะครับการ ด้วยถนนที่2เส้นทางนี้นะครับที่ดำเนินการมาเนี่ยไม่อยู่ในเขต เป็นทรัพย์สินของอบต.นาม่วงเพียงแต่อยู่ในเขตพื้นที่ของตำบลนาม่วงของเรานะครับก็ด้วยพี่น้องประชาชนทั้งสองพื้นที่นะครับสองหมู่บ้านของเราเนี่ยก็ช่วยกันนะครับด้วยแรงศรัทธาออกเงินคนละนิดคนละหน่อยเพื่อการสัญจรที่สะดวกนะครับทุก หน้าฝนนะครับเข้าฤดูใกล้เก็บเกี่ยวเนี่ยหรือหลังจากทำนาเสร็จเนี่ยเหตุการณ์ถนนตัวนี้จะเป็นทุกปีนะครับ ทีนี้หนังสือเราก็ได้ร้องขอไปทางท่านนายกอบจ.ตลอดทุกปีนะครับโดยประสานกับทางท่านสจ.ด้วยแต่ก็ยังไม่ตกมาสักทีด้วยความที่พี่น้องการสัญจรไปมาลำบากอาจจะก่อให้เกิดอุบัติเหตุนะครับ ไม่ใช่บ้านเราแค่บ้านเดียวนะครับเชียงกรม2หมู่แต่ด้วยที่เชียงกรม2หมู่เป็นหมู่บ้านขนาดใหญ่ประชากรจำนวนมากนะครับที่การสัญจรจะเป็นสายเมนนะครับเส้นทางหลักในการสัญจรจากตัวเมืองมาหาอำเภอประจักษ์ของเรานะครับคือสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งดีๆที่ทาง ท่านผู้ใหญ่ผู้นำนะครับและชาวบ้านเนี่ยทำกันทุกปีนะครับทำกันทุกปีนี่ก็คือเป็นสิ่งที่ดีมากๆนะครับโดยใครมีรถไถนะครับก็จะเอารถไถมามีเครื่องเสียงก็มาช่วยกันนอกจากนี้เราก็ตอนนี้รถกระเช้าของอบต.นาม่วงกำลังเดินทางมานะครับในสถานที่แห่งนี้เพื่อที่จะตัดต้นไม้นะครับเพื่อการสัญจรนะครับ พี่น้องประชาชนจะได้สะดวกสบายนี่ก็คือจุดมุ่งหวังและก็จุดหมายที่ผู้นำชุมชนนะครับพ่อผู้ใหญ่ผู้ช่วยอบต.แล้วก็ส่วนของผมนายกนี่ก็มาร่วมแรงร่วมใจทุกปีทุกครั้งนะครับก็โดยมีประสานการร่วมมือของพี่น้องประชาชนในเขตพื้นที่บ้านของเราคือบ้านเชียงกรมหมู่8และหมู่14ครับ
ครับอันนี้ก็ มีความรู้สึกว่าดีใจภูมิใจว่า ถึงว่า ชาวบ้านเฮางบประมาณบ่มีแต่ว่าชาวบ้านก็ร่วมแรงร่วมใจกันเพราะว่า ทางสัญจรไปมานี่ในชุมชนเฮามันก็ลำบาก เฮาก็สิรอแต่หน่วยงานราชการเพิ่นมาซอยมันก็ยาก ขอยาก บาดนี้เฮาก็เอาชาวบ้านนี่ล่ะได้มาซอยกัน ผู้ละ100 200ผู้ละ400 500ผู้ใด มีหน่อยก็ออกตามหน่อยผู้บ่มีก็มาซอยแห้งก็รู้สึกว่าดีใจ ทางสัญจรไปมาแทบสิไปบ่ได้แล้ว เป็นหลุมเป็นบ่อ ก็เลยว่าโอ้ยเฮ็ดงวดนี้ก็ถือว่า ผู้ข้าเจ้า เกิดมาได้สร้างถนนหนทางนี่ก็สิประสบความสำเร็จเร็วเพราะว่ามันบ่มีหลุมมีบ่อบาดนี่มันก็ไปง่ายมาง่ายก็สะดวกก็ถือว่าเป็นชุมชนที่ร่วมใจร่วมมือกันหลายภาคส่วนที่มาซอยกัน ก็รู้สึกว่าดีใจภูมิใจอยู่ ที่ชาวบ้านซอยเหลือเจือจุนกัน อันสั้นละนี่ก็ฝากให้ครับหน่วยงานราชการเขาเจ้าก็สิคงสิเห็นอยู่ดอก
ซึ่งมื้อนี้นะครับก็เป็นอีกรอบที่2นะครับสำหรับชุมชนเชียงกลมของเรานะครับ ได้ร่วมมือร่วมแรงร่วมใจกันนะครับซ่อมแซมถนนที่ชำรุดนะครับ เพื่อว่าให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนที่สัญจรผ่านไปผ่านมานะครับ ได้เที่ยวหรือว่าผ่านไปผ่านมาได้สะดวกสบายยิ่งขึ้นนะครับ ซึ่งนะครับ มื้อนี้หรือว่าผ่านๆมาก็ได้รับความร่วมมือนะครับจากชุมชนเชียงกลมของเรา ยอดณปัจจุบันนะครับที่กับผมได้ลง ไล่ซื้อหรือว่า ซุ่มพ่อแม่พี่น้องนะครับที่เพิ่นได้ มาร่วมสมทบนะครับเป็นเงินยอดร่วมนะครับก็อยู่ที่ 35,400 บาทนะครับ ซึ่งกับผมเองร่วมไปถึงท่านผู้ใหญ่พงศธรนะครับ ท่านนิกุลนะครับท่านผู้ใหญ่หมู่14นะครับก็ได้ร่วมไปถึงคณะกรรมการนะครับได้ไปซื้อยางมะตอยนะครับ เดี๋ยวนี้ซื้อมาแล้ว380 สอบนะครับ380 สอบ ร่วมไปถึงจะมี ค่าอาหารต่างๆนะครับหรือว่าค่าน้ำมันรถนะครับ ต่างๆนะครับร่วมแล้วนะครับที่กับผมได้ชี้แจงในที่ หรือว่าใน หอกระจายข่าวนะครับหอกระจายข่าวชุมชนของเราเพื่อชี้แจงให้พ่อแม่พี่น้องชาวบ้านได้รับทราบนะครับขอบพระคุณนะครับ ที่เสียสละจตุปัจจัยนะครับ หรือว่าจะเป็นเสียสละกำลังที่มาซอยกันพัฒนาชุมชนของเรานะครับก็ขอขอบพระคุณครับ